สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรจะพาเพื่อนๆมาเดินดูสวน ผักของพี่เกษตรนะคะ กับบรรยากาศบ้านๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวบหอมนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังติดลูกออกดอก อย่างสม่ำเสมอเลยนะคะ วันนี้ที่บ้านพี่เกษตรลมแรงมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกของบวบหอมนะคะ ทุกคนดูลมสิคะน่ะพัดใบตอง ฉีกหมดเลยค่ะเนื่องจากวันนี้เหมือนจะมีฝนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบชะพูนะคะ ที่พี่เกษตรได้ปลูกไว้ตัด ส่งแม่ค้านะคะ ช่วงหน้าแล้งนี้ใบชะพูก็จะราคาดีนะคะทุกคน ก็จะไปถูกช่วงหน้าฝนนะคะ พี่เกษตรใช้น้ำนะคะจากบ่อบาดาลเอานำมาราด ที่โคนของ ใบชะพูนะคะทุกคนจะลดอยู่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ จะใช้สายยางราดลงมาที่พื้นดินเลยนะคะทุกคนให้เขาชุ่ม เพราะว่าใบชะพูนี่เขาชอบดินชื้นๆ ก็จะทำให้เขาแตกยอดอ่อน ให้เราได้เก็บส่งแม่ค้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผักอื่นๆเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบยะนางนะคะทุกคน เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้นะคะ แล้วก็จะ มีต้นยอด้วยนะคะ ปลูกติดไว้ ไว้สำหรับห่อหมกนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ปีนี้ที่สวนของพี่เกษตรก็ติดติดลูกเอ่อ เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน พี่เกษตรก็จะคัดลูกเอ่อที่ ไม่ค่อยสวยนะคะ ส่งแม่ค้ามะม่วงยำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะนะคะ พี่เกษตรก็ได้ตัดหญ้าเอ่อ ไปเมื่อเช้านี้นะคะทุกคน มะเขือเปราะของพี่เกษตรนี่พี่เกษตรจะปล่อยน้ำมาทางสายน้ำพุ่งนะคะ ก็จะติดลูกให้สม่ำเสมอนะคะทุกคน จะลดน้ำ ช่วงประมาณสี่โมงเช้านะคะ แล้วก็จะนำปุ๋ยชีวภาพ ที่เราหมักไว้นะคะ จะมีสูตรปลาหมักแล้วก็ สูตรฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บวกออกบวกมากับ โอ่งปล่อยปุ๋ยนะคะ ผสมมากับสายน้ำหยดนะคะ พี่เกษตรจะมีโอ่งไว้สำหรับปล่อยปุ๋ยชีวภาพนะคะ มากับทางท่อ เดินน้ำนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จะเป็นท่อ พี วี ซี ส่งน้ำเข้า ป่ามะเขือนะคะ ก็จะผสมปุ๋ยชีวภาพมา ลดโคนของมะเขือทุกเจ็ดวันนะคะทุกคน ส่วน ด้านโรคแมลงนี่พี่เกษตรก็จะใช้ ยาฉุนนะคะหมักกับ เหล้าขาวแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับ น้ำส้มควันไม้นะคะ กับบรรยากาศบ้านๆนะคะในสวนของพี่เกษตร ฟังเสียงนกร้อง ถ้าเราอยากให้ลูกของมะเขือขาวนะคะ แล้วก็ขั้วนยาว จะใช้ ผงชูรสนะคะหนึ่งช้อน ผสมน้ำยี่สิบลิตรนะคะ มาฉีดพ่นที่มะเขือช่วงเช้านะคะทุกคน แล้วลูกของมะเขือก็จะขาวแล้วก็ใสนะคะ ขั้วนของเขาก็จะยาวแล้วก็เขียวสมบูรณ์นะคะทุกคนพี่เกษตรก็จะเก็บวันเว้นวันนะคะ สำหรับน้องๆที่สนใจจะปลูกนะคะก็ อายุการเก็บเกี่ยวของเขาก็อยู่ได้เป็นปีปีกว่าก็มีนะคะ อยู่ที่การดูแลของเรา ถ้าต้นของเขาโทรมพี่เกษตรก็จะใช้น้ำน้ำขี้วัวนะคะ คือน้ำขี้วัวนะคะมาหมักกับ น้ำหนึ่งคืนนะคะแล้วก็นำมาลดที่โคนของมะเขือเปราะนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะกรูดที่พี่เกษตรตัดส่งลูกค้านะคะ ก็จะปลูกแบบผสมผสานนะคะ ในสวนของเราเพื่อจะได้ มีรายได้ ในครัวเรือนนะคะ ตามแนวพ่อสอน อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแปลงมะเขือไข่เต่านะคะ ก็จะติดลูกให้สม่ำเสมอเลยนะคะทุกคน